นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืน ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังสามารถสนับสนุนรายการของเราได้ด้วยเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือ Bitcoin ผ่าน Bitcoin Lightning คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ หรือจะส่งกำลังใจผ่านมาทาง Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราในช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่ผมขึ้นเอาไว้ด้านล่าง ใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงครับ สำหรับท่านที่สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วทั้งสาม tier นะครับ เราจะมีกลุ่ม Discord เพื่อเข้าไปพูดคุยกัน ท่านสามารถเข้าไปจอย Discord ของเราได้ ซึ่งท่านสามารถไปถามตอบแบบสดๆได้เลย หากท่านเป็นสมาชิกนะครับ เราจะมี session ที่จะจัดใน Google Meet นะก็มาคุยกันสดๆ ถามตอบกันมาสดๆได้เลย ถ้าท่านมีคำถามสงสัยอะไรยังไงเนี่ย ก็ไปเจอกันในนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord กรุณาทักมาหลังไมค์ด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับ คณะรัฐมนตรีเพิ่งมีมติในเรื่องของการยกเว้นภาษีคริปโต ซึ่งเกิดจาก Capital Gain หรือว่าส่วนต่างของกำไร ก็คือถ้าท่านซื้อต่ำขายสูงนะท่านก็จะได้รับการยกเว้นภาษีจากส่วนต่างของกำไรอันนั้น ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยินดีถูกไหม แต่ผมกลับมองว่าการที่คุณตีความกฎหมายตัวเนี้ยเข้าข้างตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นผลเสียเป็นผลร้ายกับคุณมากกว่า เพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ในตัวบทกฎหมายอันนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เขียน แต่สุดท้ายแล้วเวลาสรรพากรตีความเนี่ยเขาไม่ได้ตีความเข้าข้างคุณนะครับ มันเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องเดาใจกรมสรรพากรว่าเขาคิดอะไรอยู่ครับ ซึ่งผมก็คาดการณ์ว่ากรมสรรพากรคงอาจจะไม่ได้ happy เท่าไหร่กับไอ้มาตรการตัวเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องหาทางเล่นงานคุณด้วยวิธีอื่นนะคุณอาจจะได้กำไรจากการเทรดคริปโตก็จริง แต่ถ้าคุณโอนมาจาก Exchange นอกเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้นับนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมานั่งดูว่า scenario แบบไหนที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วผมไม่อยากให้สมาชิกของช่องเรา ไม่อยากให้เพื่อนๆในช่องเรา ต้องโดนหางเลขของกรมสรรพากรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้หนังสือนะครับ โอกาสในระบบการเงินที่บิดเบี้ยว ก็ทำตามเงื่อนไข ก็คือช่วยเขียนมาหน่อยว่าคุณชอบคลิปไหนของเรามากที่สุดนะครับ แล้วก็แท็กเพจของเรามาด้วยนะครับ ใน Facebook นะครับ เปิดสาธารณะแท็กเพจ แล้วก็ hashtag Phantom Privacy รวมถึงเอาคลิปที่คุณชอบเอามาแปะไว้ในคอมเมนต์ คนอื่นที่เขา ยังไม่รู้จักช่องเราเขาก็จะได้เปิดโอกาสให้เขา มาเจอคอนเทนต์ดีๆนะครับแล้วผมก็หวังว่า ช่องของผมเนี่ยจะทำให้คนไทยได้ลืมตาอ้าปากได้ได้ยืนขึ้นด้วยลำแข้งตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาระบบที่รัฐบาลสร้างให้เรา ไม่สามารถเติบโตได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็ทักมานะครับหลังจากที่ท่านทำเรียบร้อยแล้วก็ทักมานะครับ ส่งมาใน inbox แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ไปให้นะครับ Disclaimer ก่อน นี่เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตของผมเท่านั้น มันอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ว่าผมแค่รวบรวม worst case scenario มาให้พวกคุณ เพื่อให้พวกคุณระวังตัวเอาไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูเลยว่ามี scenario ไหนบ้าง scenario แรกก็คือ คุณสมัคร Exchange นอกอยู่แล้วใช้ Exchange นอกอยู่แล้วนะครับ แล้ว คุณมี Crypto จำนวนหนึ่ง คุณก็ เห็นว่าเฮ้ยตอนนี้มีกฎหมายยกเว้นภาษีให้แล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณก็เลยโอนจาก Exchange นอกเข้ามาที่ Exchange ไทยเพื่อเอามา cash out เอามาใช้จ่ายในประเทศ สิ่งที่ผมกังวลก็คือ ถ้าคุณทำแบบนี้ สรรพากรอาจจะมองว่า นี่เป็นรายได้จากต่างประเทศหรือเปล่า เพราะว่า Exchange นอกเนี่ยมันไม่จดทะเบียนที่ไทยถูกไหม ทีนี้พอคุณ เข้าเงื่อนไขว่าคุณอยู่ในประเทศไทยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน คุณมี Tax resident ในประเทศไทย นะครับ เขาก็จะใช้เงื่อนไขอันเนี้ย ในการตีความว่ารายได้อันเนี้ยมันไม่ได้เกิดจาก capital gain แต่เกิดจาก การที่คุณโอนรายได้จากต่างประเทศซึ่งมันเป็นในรูปแบบของ Crypto เนี่ย เข้ามาที่ Exchange ไทย และนั่นแหละก็จะเป็นช่องว่างให้กรมสรรพากรตีความว่ามันคือรายได้จากต่างประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมี Tax resident ในประเทศไทย และคุณทำแบบนี้ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสรรพากรจะตีความเข้าข้างตัวเองได้ไหม นะครับเพราะว่าดูจาก กฎหมายที่ออกมาเนี่ยเขาระบุแค่ว่ายกเว้น capital gain ซึ่งจะต้องเกิดจากการ ซื้อขาย ภายในประเทศ ก็หมายความว่าคุณอาจจะต้องซื้อ สมมุติคุณซื้อ Bitcoin แล้วคุณอยากจะ cash out เอาเป็นเงินบาทอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องซื้อ Bitcoin ผ่าน Exchange ไทยก่อน แล้วคุณถึงจะ cash out ออกเป็นเงินบาทได้ที่ Exchange ไทยเท่านั้น ไม่ได้เกิดจากการที่คุณไปซื้อข้างนอกแล้วโอนเข้ามาที่ Exchange ไทยอันนี้คือถ้าผมต้องตีความนะผมจะตีความว่ากฎหมายเขียนว่าแบบนี้ ดังนั้นคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วคิดว่าประเทศไทยใจดีแล้ว คุณก็เลยโอนทุกอย่างจากเมืองนอกเข้ามาที่ Exchange ไทย อาจจะเป็นช่องว่าง ให้สรรพากรตีความ แล้วมันไม่ได้เข้าข้างคุณนะครับ คุณก็อาจจะต้องเสียภาษีเพราะว่าสรรพากรมองว่าเป็นรายได้จากต่างประเทศ ที่สำคัญคือ สรรพากรจะรู้แล้วว่า wallet ของคุณคืออะไร เขาจะเริ่มหาความเชื่อมโยงได้แล้ว ถ้าเขาอยากจะ track นะครับ ถ้าเขาอยากจะ track คุณเขาอาจจะหาความเชื่อมโยงได้ รวมถึงอะไร รวมถึงเขาอาจจะ หาความเชื่อมโยงในอนาคต โทษที หาความเชื่อมโยงในอดีตที่ คุณไปเอาเงินจากไหนมาไปซื้อ Crypto นะครับ เขาจะรู้หมดแล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือความเสี่ยงแรกที่ อาจจะเกิดขึ้นได้ ผมไม่ได้บอกว่า มันจะเกิดขึ้นนะ แต่ว่าผมไม่อยากให้คุณเป็นคน แรกๆนะที่ มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะโอนจาก Exchange นอกเข้า Exchange ไทยเนี่ย กรุณารอให้คนอื่นทำก่อน แล้วดูซิว่า เขาโดนฟ้องร้องหรือเปล่า นะครับ เข้าใจว่าตัวกฎหมายเนี่ยมันจะใช้ปีหน้า ก็แสดงว่า ปีนี้คุณโอนเข้ามาคุณก็โดนตีความแน่ๆว่าเป็นกำไรจากต่างประเทศแหละ แต่ว่าลองดูปีหน้า ดูสักประมาณหกเดือน ถึงหนึ่งปีก่อนว่า คนอื่นก็ทำแล้ว โดนสรรพากรเล่นอะไรหรือเปล่า ซึ่งจะต้องเป็นคนที่มีแสงในในโซเชียลมีเดียด้วยนะ ถ้าเป็นแบบตาสีตาสาเนี่ยสรรพากรบางทีมันไม่ได้สนใจหรอก แต่ต้องเป็นแบบว่าเพจใหญ่ๆที่แบบว่าเฮ้ยผมทดลองดูแล้วทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วผ่าน อันเนี้ยผมว่า ถ้าเขาผ่านนะ คุณก็ make sure ได้ว่าค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ หรือคุณอาจจะต้องถามเจ้าหน้าที่สรรพากรโดยตรงเลยว่าเฮ้ย สรรพากรตีความกฎหมายนี้ว่ายังไงนะครับ เพราะว่ากฎหมายไทยบางทีมันขึ้นกับความตีความ เยอะมาก นะครับ โดยเฉพาะกฎหมายภาษีเนี่ย ตีความแล้วก็ พอคุณมีปัญหากับสรรพากรเนี่ยส่วนใหญ่แพ้หมด อืมส่วนใหญ่แพ้หมดนะครับ แม้กระทั่งคดีภาษีมรดกอะไรต่างๆเนี่ย ตีความก็แพ้หมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นไป ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อน Scenario ที่สองมีคนถามมาว่าอ้าวแล้วถ้ากรณีว่าเป็นสามีต่างชาติล่ะ นะครับ สามีต่างชาติ อาจจะมี wallet อยู่นอกประเทศ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย แล้วโอนให้เป็น เขาเรียกว่าโอนให้คนไทยอ่ะ มา cash out ออกเป็น ไม่ว่าจะในนามว่าจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนอะไรก็ตามแต่นะ คนต่างชาติโอนมาให้คู่สมรสในประเทศไทย อันนี้ก็อาจจะถูกตีความว่าเป็นภาษีการให้เป็น gift tax ครับมันมองได้สอง สองกรณีนะฮะ กรณีที่ตัวเองโอนให้ตัวเองเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นรายได้จากต่างประเทศถูกไหมแต่ว่าถ้า ถ้าสามีต่างชาติโอนให้ภรรยาเป็นคนไทยอย่างเงี้ย ก็อาจจะมองได้ว่าเป็น ภาษีการให้นะครับ ทีนี้ไอ้ gift tax มันคิดยังไง มันคิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่มีการโอนให้ เข้าใจว่าคิดเป็นต่อปีนะครับ ในกรณีที่สามีกับภรรยาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน นะ กฎหมายก็จะมองว่า คุณไม่มี นิติสัมพันธ์อะไรกัน ดังนั้นการให้แบบนี้ กฎหมายจะ limit ไว้อยู่ที่ สิบ ล้าน ก็คือถ้าตีความแล้วนะครับว่าสามีเนี่ยโอนให้ภรรยา ที่เป็นคนไทยนะ สามีต่างชาติโอนให้ภรรยาที่เป็นคนไทย ไอ้ตัว สิบ ล้านตัวเนี้ย นะครับ คุณจะต้องถูกหักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นไปได้คุณก็โอนให้ต่ำกว่า สิบ ล้านแล้วกัน นะครับเป็นไปได้ก็โอนให้ต่ำกว่า สิบ ล้าน แต่ถ้าคุณจดทะเบียนกันอย่างถูกต้อง กฎหมายจะยกเว้นให้เป็น ยี่สิบ ล้าน ก็คือ ถ้าจดทะเบียนถูกต้อง ยี่สิบ ล้าน คุณจะเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นไม่เสีย พูดง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คำถามที่มันควรจะถามคือ คุณจะเสียภาษีเท่าไหร่ หรือคุณควรจะหาสามีแบบไหนที่จะยอมโอนให้คุณ ปีละ สิบ ล้าน หรือปีละ ยี่สิบ ล้านนะ อันนี้อาจจะต้องเป็นคำถามแยกออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าคุณหาได้ก็ดีนะ ให้เขาโอนให้คุณปีละ สิบ ล้านนะ หรือปีละ ยี่สิบ ล้านเนี่ยก็อาจจะพอใช้ชีวิตแล้วแหละ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น สอง scenario นะครับ ก็คือ ถ้าตัวเองโอนให้ตัวเอง อาจจะมองเป็นภาษีต่างประเทศนะครับ รายรับจากต่างประเทศ ถ้า scenario ที่สอง คนอื่นโอนให้ อาจจะถูกตีความว่าเป็นภาษีการให้ นะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องเสียภาษีอยู่ดี หนีไม่รอด Playlist ที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องภาษีเนี่ย ผม เขียนไว้ ผมจะมี playlist อยู่ที่ชื่อว่าช่องว่างทางภาษีที่คนไทยควรรู้ ซึ่งใน playlist นั้นเนี่ยมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมพูดถึงเรื่องกรมสรรพากรรู้ได้ไงว่า เรามีรายได้ต่างประเทศ ก็จะพูดกันถึงเรื่อง Common Reporting Standard วิธีการที่เขาจะรายงานเนี่ยว่ารายงานกันแบบไหนยังไง คุณไปดูใน playlist ตัวนั้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใน ท้ายคลิป นะครับ คุณก็ไปไล่ดูเอานะ กับอีกตัวหนึ่งวิดีโอที่ผมอยากให้คุณดูก็คือตัวนี้ครับ แล้ววันที่ Exchange ต่างประเทศโดนแบนก็มาถึง แนะนำเพราะว่าถ้าคุณอยากจะทำธุรกรรม ในนามของ คนต่างประเทศ ซึ่งไม่ใช่คนไทยเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ Exchange ไทยโดนแบนไปหลายตัวแล้วถูกป่ะไอ้โทษที Exchange ต่างประเทศโดนแบนไปหลายตัวแล้ว ทีนี้ถ้าคุณจะเอาพาสปอร์ตไทย หรือเอาบัตรเอาบัตรประชาชนไทยไป ทำธุรกรรมกับ Exchange ต่างประเทศเนี่ยบางทีอาจจะโดนแบนเขาอาจจะไม่รับคุณ นั้น วิธีแก้ก็คืออยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็ไปย้อนดูเอา ส่วนใครยังไม่สมัคร Membership นะครับ Phantom Junior สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ Intermediate หกร้อย แล้วก็ Global เนี่ย เก้าร้อย นะ สำหรับท่านที่ยังเป็นพนักงานเงินเดือนเพิ่งเริ่มต้นยังไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมากมายเนี่ยผมแนะนำไปสมัคร Junior ไว้ก่อน เพราะว่า กลุ่มนี้มีโอกาสที่คุณจะโดนหลอกมากที่สุด เอาเงินไปลงทุนอันนั้นสิ เอาเงินไปลงทุนอันนี้สินะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคำถามคุณอยากรู้ว่าเฮ้ยเงินลงเอาเงินไปลงทุนตัวไหนตามที่กูรูคนไหนเขาแนะนำคุณถามได้ในช่อง Phantom Junior นะครับจะหุ้นอะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณถามได้หมดในนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้ว่ามันน่าลงทุนขนาดไหน ถัดมาก็คือ Intermediate นะ Intermediate ก็จะเป็นเรื่องว่าโอเคคุณมีเงินเก็บแล้วสักระยะหนึ่ง นะครับอยากเริ่มต้นทำธุรกิจ นะอยากจะ รู้เทคนิคการขาย นะครับก็มาในช่อง Intermediate ส่วน Global จะเป็นว่า ถ้าคุณธุรกิจคุณใหญ่ในระดับหนึ่งแล้วคุณอยากจะขยายอยากจะ scale up ธุรกิจ จัดโครงสร้างองค์กรยังไงให้ประหยัดภาษีนะครับ จัดโครงสร้างองค์กรยังไงให้ส่งต่อมรดกให้ลูกให้หลานได้ ไม่ให้ทะเลาะกัน มาคุยกันใน Phantom Global นะครับก็เราก็จะคุยกันในเรื่องประมาณนี้ บทสรุปครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าคุณชอบนะครับ อย่าวางใจทางอย่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจสรรพากร นะเพราะว่า ถ้าคุณต้องมีปัญหาสรรพากรเนี่ยผมบอกเลยนะชีวิตไม่มีความสุขแน่นอน นะครับ ชีวิตไม่มีความสุขแน่นอนครับคุณต้องเสียเวลาขึ้นขึ้นอันนั้นแล้วก็ ขึ้นลงขึ้นศาลนะแล้วแถมถ้าแพ้เนี่ยโดนปรับย้อนหลังต่างหาก เพราะนั้นไม่สนุกเลยถ้าคุณจะต้องเจอกับสรรพากร เพราะฉะนั้น ให้คนอื่นที่เขาเก่งๆอ่ะ ทำไปก่อนให้ดูก่อนว่าสรรพากรจะตีความยังไงแต่โดยส่วนตัวผมอ่ะผมตีความ worst case ไว้ก่อน นะครับตีความแบบ worst case ไว้ก่อนจะได้ ไม่หลงตัวเองจนเกินไป แล้วพอคุณหลงตัวเองจนเกินไปเนี่ยมันกลายเป็นว่า คุณจะ ไม่ระมัดระวัง ในสิ่งที่สรรพากรจะตีความนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำอะไรให้มัน เนียนๆหน่อยแล้วกันถ้าคุณอยากจะทำนะ อืม ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าการมี residency นอกประเทศการมีอะไรต่างๆนอกประเทศเนี่ยการมีพาสปอร์ตมี เอ่อมีวีซ่าพำนักอาศัยอยู่ในต่างประเทศที่เป็น tax เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ tax country เนี่ย ยังจำเป็นอยู่นะ เพราะฉะนั้นเรา ก็ยังต้องคุยกันเรื่องนี้ต่อไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ member ที่ยังไม่ได้จอย Discord แจ้งมาด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษนะ ในการเข้าไปถามตอบสดๆนะครับ โอเควันนี้ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ